เคมาเรามาเช็คมังกรมันเอาว่ะเอาแล้วมันป่าดเรียบร้อยดิเอาแล้วขังเรามาเรียบร้อยเรียบร้อยตานี้ไม่รอดนะจ๊ะเลือดน้อยอย่างเงี้ย แล้วมูลาดเอาไงมูลาดนึกว่าจะฟันและมันโอ้โหมันลองของเรียบร้อยดิมึงลองของเลย ลองของเลยมาดิกูเวลสูงเลยนะมึงไม่รอดหรอกดิ้นรนไปทำไมมึงไม่รอดหรอกสวยโอ้โหเพื่อนก็รอดไหมเนี่ยไม่ต้องห่วงเพื่อนโอ้โหมันเข้ามาเยอะเลยว่ะ ใส่เลยผมนะเปิดเลยเปิดเลยเรียบร้อยแม่งกูมีแต่เลือดว่ะรอเลี้ยวเรียบร้อยมึงเอาไหมล่ะมูลาด โอ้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 โหมีคนห้าว่ะ เดี๋ยวเรียบร้อยเพื่อนเข้าโอ้โหไม่ทัน <laughs> โอเคผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยผมนะสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเพื่อนไม่ใช่เพื่อนนี่กูมาคนเดียว <laughs> มา solo rank ครับผมนะและแน่นอนทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคน ไอ้มูลาดเว้ยมัน offlane และเอาเลนไปฟาร์มทุกคน คือมึงก็ฝืนเกินเอาแบบสลับกันก็ได้แต่ไม่ต้องห่วงครับผมเล่นโอเมนมาแล้วบอกให้ตอนนี้มูลาดไม่ได้เกิด <laughs> ไม่ได้เกิดบอกให้โดนกบยับยับแน่นอนอีหนูเสร็จกูแน่นอน โอเคมาแล้วเรามาเข้าเกมแล้วนะทุกคนนะและอีกอย่างหนึ่งเลยนะทุกคนนะผมต้องขออภัยอย่างหนึ่งคือเสียงครับผมนะเสียงเกมคือตอนผมอ่านนะมันแบบ เสียงมันไม่มีอ่ะทุกคนเสียงแบบเอฟเฟกต์ต่างๆการฟาดนะอ๋อเดี๋ยวไอ้นี่โหจะห้าวอ่ะมาดิมาดิโอ้ย โอ้โหเดี๋ยวทีมมันลงมาทุกคนต้องระวังต้องระวังคือแบบเสียงเกมของผมมันหายนะทุกคนนะหายระดับหนึ่งก็แล้วกันพอยังมีติดอยู่บ้างนะ แต่ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะฟาร์มไปก่อน คอยแบบดูเชิงไปก่อนนะพวกนี้มันห้าวด้วยเอาไงมูลาดโอ้โห ได้เดี๋ยวมึงเจอเวลสี่มึงเจอแน่ เรียบร้อยในที่สุดแล้วก็เวลสี่เลยนะทุกคนนะไม่กลัวมันแล้วมูลงมูลานะมาเลยครับตีมังกรเลยฮะใครอยากแย่งก็แย่งมาดิมูลาดปาดก็ที ปราดผมทีมาดิมาดิเอายังไม่เวลสี่นี่ โอ้แต่เพื่อนเอาได้ว่ะ สวยนะรอเวลสี่อย่างเดียวครับมูลาดเนี่ยมันแบบตัวอื่นแบบไม่อยากให้เอาโอ้โห ไม่อยากให้มูลาดเวลสี่แต่ตัวเนี้ยผมเล่นเนี่ยแหมเวลสี่เลยเลยวันนี้มาปาดกูเลยดิ อยากโดนปาดอะครับ ปาดปาดปาดสวยเรียบร้อยโอ้โห เสร็จกูเสร็จหนีไปไหนจ้าหนีไปไหนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาให้ตายว่ะ damage เรายังไม่พอนะทุกคนนะ ก็ปล่อยไปท่านละเดี๋ยวเจอกัน โอเคมาเรามาเช็คมังกร มันเอาว่ะเอาแล้วมันป่าดเรียบร้อยดิเอาแล้วขังเรามาเรียบร้อยเรียบร้อยตอนนี้ไม่รอดนะจ๊ะเลือดน้อยอย่างเงี้ยโดนพี่ตุดตายครับผมนะ <laughs> แน่นี่แหละสะใจมากเลยเจอมูลาดเล่นเออร์เมนเนี่ย มาฮะแล้วตอนนี้เราก็4 นาทีแล้วนะทุกคนนะตอนนี้และเพื่อนเราแบบตึงอยู่แล้วเพื่อนเราตอนนี้ แล้วมูลาดเอาไงมูลาดนึกว่าจะฟันและมันโอ้โหมันลองของเรียบร้อยดิมึงลองของเลย ลองของเลยมาดิกูเวลสูงเลยนะมึงไม่รอดหรอกดิ้นรนไปทำไมมึงไม่รอดหรอกสวยคือโอเมนเนี่ยถ้ายิ่งเวลสูงแล้ว passive มันยิ่งทำให้แบบตีแรงขึ้นนะทุกคนนะ แหมตอนนี้นะทุกคนนะสกอร์โอ้โหมูลาดนึกว่าจะปาดนะเนี่ยแสดงว่ามันเรียนรู้เนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยมันมีการเรียนรู้อยู่ที่เรียนรู้ แหม เรียนรู้เก่งอะเราไม่ยอมปาดละดิช่วงนี้ จะโอ้โหนึกว่าจะปาด โอเครอก่อนนะโอเครอมาอ้าวเดี๋ยวโอ้โหมึงไม่เรียนรู้อะไรวะเนี่ยนึกว่าจะเรียนรู้แล้วมาดิไม่เรียนรู้เหรอไม่เรียนรู้เดี๋ยวเจอเคียน โอ้ไม่เรียนลงเรียนรู้ก็ไปทางป้อมเลยนะ <laughs> โอเคครับและในฉากนี้ผมว่าจะไปเติมกลางนะแต่ได้จ้าเอกของดีครับผมนะแหม มี dark ซะด้วยเรียบร้อยโนจัดมาดิแล้วกดไม่ตายเรียบร้อยโอ้สวยเพื่อนสวยแต่เราต้องฟิกก่อนนะถึงแม้แบบเวลเราจะนำนะแต่แบบตัวเราพยาทางอะทุกคนนะเรายังสู้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่แถมไม่มีตัดเลือดด้วย และตอนนี้ดูเหมือนเพื่อนจะบวกนะทุกคนนะต้องไปเสริมแล้วเดี๋ยวอ้อมๆไปก่อน <laughs> โอ้เดี๋ยวเพื่อนโอ้โหเพื่อนก็รอดไหมเนี่ยไม่ต้องห่วงเพื่อนโอ้โหมันเข้ามาเยอะเลยว่ะ ใส่เลยผมนะเปิดเลยเรียบร้อยแม่งกูมีตัดเลือดด้วยรอเลี้ยวเรียบร้อยมึงเอาไหมล่ะมูลาด โอ้โอ้โอ้โหมีคนห้าว่ะ เดี๋ยวเรียบร้อยเพื่อนเข้าโอ้โหไม่ทัน <laughs> ทุกคนไม่เห็นอะไรนะอันติว่าวนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้นึกว่าเทียวแบบจะไม่ตายไงเมื่อกี้ มาโอเคฮะสงสัยตอนนี้คือเพื่อนว่าแบบมันจะเอ็นป้อมแน่ดูดิ <laughs> สกอร์เราโอ้โห legendary ต้องรีบจบนะคือตอนนี้ป่าเราคือเพนเว้ยแล้วมันทำเกมมาดีเว้ยทุกคนเพนนะ คือถ้า late game มานี่คือเราสู้ยากเลยนะ คือตอนนี้ผมก็แบบโซนได้เกือบทุกตัวเลยนะตอนนี้ <laughs> โอเคเอาไงอะแก๊กเรียบร้อยโอ้โห โผล่ได้ว่าแบบ <laughs> แต่ช่างมันเถอะนะ คาดหวังอะไรไม่ได้ตอนนี้ต้องรอโอ้โหแล้ว carry กูไปไหนเนี่ยโอ้โห carry อยู่บน โอเคถ้ามันก่อนมาตัดคลิปก่อนนะทุกคนนะตัดคลิปก่อนเพราะว่าตอนนี้คลิปมันแบบไม่ค่อยดันเท่าไหร่ตัดก่อนสวยระดับหนึ่งโอเค รอฮะเท่านั้นแหละ <laughs> คือเหตุผลที่ผมไม่ตัดคือมันจะจบแล้วไงตอนเนี้ยเอาเดี๋ยวเห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆนั่นไงอันเลนคือยังไงตอนนี้ผมก็ยังสู้เหรียญไม่ไหวนะเอาแก๊กนั่นโอ้โหแหลกด้วยชิบหายแล้วเอาสวยครับแก๊ก โอ้ยอันโดดใส่กูไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวใส่เลยจังหวะนี้ เดี๋ยวแบบใส่เลยครับจ่ายหน่อยใส่เลยอย่าไปกลัวครับไม่ต้องกด item ด้วยเปลืองเรียบร้อยเนี่ยมันจะสู้ยากหน่อยเพราะแบบ เราไม่มีตัดเลือดนะทุกคนคือตอนนี้คือผมแบบไม่ค่อยออกตัดเลือดไงเพราะมันไม่ค่อยจำเป็นไง <laughs> ไม่ค่อยจำเป็นก็บ้าแล้วเจอทั้งเวเจอทั้งอันเลนแต่ก็นะมันเจอมูลาดไงทุกคนมันก็ต้องออกหน่อยนะ โอเคตอนนี้เพื่อนยิงฟรีไปก่อนนะก็รอฮะรอ แล้วมูลาดเอามูลาดคงป่าดิเรียบร้อยอ๋อโอ้โหดีนะกูไม่กด ulti <laughs> เกือบแล้วโอ้โหแม่งเร็วชิบหายเลยอ้าวแล้วเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะจบแล้วโอ้โหไอ้เพนคือเพนทำดีมากเลยครับตานี้ เดี๋ยวโอ้โหแจ็คเขาดูสวย เพื่อนกูมีแต่คนดีๆว่ะ <laughs> ตานี้ สวยฮะน่าจะจบได้นะตอนนี้โอเคเตรียมจบเลยดูจากทรงถ้ายื้อนานไม่น่าไหวนะ แล้วสวยจังหวะนี้เอา ไงโอเคสวยครับแทงให้เพื่อนเลยสวยเอามูลาดโอ้ยไปแล้วมูลาดกูไม่กลับแล้ว <laughs> กูไม่กลับแล้วมูลาดว่างั้น โอเคตานี้ก็ง่ายๆนะเพราะเนื่องจากแบบตานี้คือเพนฝั่งเราป่าของเราคือมันทำเกมไว้เรียบร้อยไง ไม่ทำเกมดีมากเลยตานี้คือต้องรีบจบด้วยเพราะว่า late game มาทำให้มูลาดกับอันเลนแม่งโคตรเถื่อนนะบอกให้ทุกคนเราสู้ยากนะเกมมาดูสกอร์มูลาดกันดีกว่า MVP เป็นอเลสเตอร์ เรียบร้อยโอ้โหมูลาด <laughs>